สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของรศ130หรือรศ130มาฝากกันค่ะคุณผู้ฟังรศ130เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มีกลุ่มบุคคลคณะหนึ่งพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยค่ะคุณผู้ฟัง ในช่วงต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ได้ราวปีเศษนะคะคุณผู้ฟัง มีคณะนายทหารแล้วก็พลเรือนกลุ่มหนึ่งจัดตั้งสมาคมเรียกว่า อานาคิส หรือเรียกว่าคณะรศ130โดยมีเป้าหมายที่จะต้องการการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยให้พระมหากษัตริย์พระราชทานรัฐธรรมนูญและให้อยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนพระมหากษัตริย์ของประเทศอังกฤษ หรือพระมหาจักรพรรดิของประเทศญี่ปุ่นกับคุณผู้ฟัง สาเหตุหลักๆของเหตุการณ์รศ130นะคะเกิดเมื่อนายทหารหนุ่มหรือเรียกกันว่ายังเติร์กและพลเรือนกลุ่มหนึ่งได้วางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองให้เหมือนกับประเทศอังกฤษและก็ประเทศญี่ปุ่นโดยมีความเชื่อว่าการปกครองระบอบใหม่จะนำความเจริญมาสู่ประเทศชาติกับคุณผู้ฟัง คณะนายทหารบกนายทหารเรือและก็พลเรือนได้รวมกลุ่มวางแผนเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองบ้านเมือง สาเหตุของการคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือในปลายปีพ.ศ. 2452 ได้มีการโบยหลังนายทหารสัญญาบัตรกลางสนามหญ้าภายในกระทรวงกลาโหมท่ามกลางวงล้อมของนายทหารกองทัพบกด้วยการบัญชาการของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารต้นตอของเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่นายทหารนายดาบคนหนึ่งสังกัดกรมทหารราบที่2ซึ่งตอนนั้นแต่งนอกเครื่องแบบออกไปเที่ยวแถวสะพานมัฆวานแล้วเกิดผิดใจกับมหาดเล็กในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งขณะนั้นก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎเกี่ยวกับเรื่องแม่ค้าขายหมากค่ะคุณผู้ฟังดาบคนนั้นถูกมหาดเล็กตีศีรษะจึงวิ่งไปรายงานร้อยเอกโสมผู้บังคับกองร้อยขณะเดียวกันมหาดเล็กคนนั้นก็ยังตามไปร้องท้าอยู่หน้ากรม ร้อยเอกโสมกับนายดาบผู้ถูกตีและยังมีนายร้อยตรีอีกคนจึงออกไปหักกิ่งต้นก้ามปูหน้ากรมไล่ตีมหาดเล็กผู้มาร้องท้า ขณะที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั้นพลทหารอีก2คนมาเห็นเข้าจึงเข้าสมทบ มหาดเล็กสู้ไม่ได้จึงวิ่งหนีเข้าวังปารถไปทูลฟ้องเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งเจ้าฟ้ามงกุฎก็รับสั่งให้ผู้บังคับการกรมสอบสวน ร้อยเอกสมก็รับสารภาพ พระองค์จึงนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบรมชนกนาถให้ทรงเฆี่ยนหลังทหารเหล่านั้น แต่พระบรมชนกนาถก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงเห็นชอบด้วย ทั้งเจ้านายผู้ใหญ่หลายพระองค์เช่นกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ก็ไม่ทรงเห็นด้วย เพราะการเฆี่ยนหลังเป็นจารีตนครบาลที่เลิกใช้ไปแล้ว ควรใช้กฎหมายอาญาที่ประกาศใช้อยู่ แต่เจ้าฟ้ามงกุฎไม่ยอมค่ะคุณผู้ฟัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงจำพระทัยต้องอนุมัติให้เฆี่ยนตามที่ทูลขอ ปรากฏว่าคนที่ถูกเฆี่ยนหลังเลือดอาบ ร้อยเอกโสมถึงกับสลบคาคือ เรื่องนี้สร้างความกระเทือนไปทั้งหน่วยทหารในพระนคร นักเรียนนายร้อยทหารบกหยุดเรียนเพื่อประท้วง กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเสนาธิการทหารบกต้องพยายามปลอบโยนและก็ไกล่เกลี่ยเรื่องจึงสงบลงได้ แต่ในใจนั้นเป็นความขมขื่นของทหารหลายคนค่ะคุณผู้ฟัง ต่อมาระหว่างปีพ.ศ. 2453 ถึง 2454 นายทหารรุ่นที่จบจากโรงเรียนนายทหารบก ซึ่งก็จบในปลายปีพ.ศ. 2452 ได้เข้ารับราชการประจำกรมกองต่างๆทั่วพระราชอาณาจักร มีหลายคนที่เกิดความรู้สึกสะเทือนใจอย่างแรงจากการตั้งกองเสือป่า โดยคิดว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่ทรงสนับสนุนกิจการทหารบก และคิดต่อไปว่าการที่ประเทศไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร เป็นเพราะการปกครองด้วยคนคนเดียวนายทหารบกกลุ่มนี้คิดเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเริ่มการปฏิรูปประเทศพร้อมๆกัน แต่เหตุใดประเทศญี่ปุ่นจึงเจริญก้าวหน้าประเทศไทยไปไกล คำตอบที่นายทหารบกกลุ่มรศ.130 คิดได้ก็คือ ประเทศญี่ปุ่นได้เปลี่ยนการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยภายใต้กฎหมาย ซึ่งก็ยังปลูกฝังให้พลเรือนรู้จักรักชาติ รักวัฒนธรรม รัฐบาลรู้จักประหยัดการใช้จ่าย ในไม่ช้าก็มีการค้าไปทั่วโลก มีผลผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมของตนเอง มีการคมนาคมทั้งทางน้ำและก็ทางบก ภายในประเทศและก็นอกประเทศ แล้วก็ได้แผ่อิทธิพลทางการเมืองการทหารและก็สังคม วัฒนธรรมไปทั่วโลกได้อีกด้วย แต่เหตุใดประเทศไทยจึงไม่สามารถเทียบเคียงกับประเทศญี่ปุ่นได้ เมื่อคณะผู้ก่อการได้คำนึงถึงความล้าหลังของประเทศ และคิดว่าอำนาจการปกครองประเทศไม่ควรที่จะอยู่ในมือของคนคนเดียว จึงทำให้นายทหารบกคิดปฏิวัติ ย้อนกลับมาดูรายละเอียดอีกนิดนะคะคุณผู้ฟัง กองทัพซึ่งเป็นหน่วยงานซึ่งปกติแล้วจะได้รับงบประมาณแผ่นดินมากที่สุด ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รายจ่ายทางด้านป้องกันประเทศเนี่ยสูงขึ้นจากการขยายขนาดของกองทัพ แล้วก็การจัดระเบียบราชการ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 24.3 เลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ค่าใช้จ่ายเพื่อการพัฒนาประเทศด้านเกษตรกรรม การศึกษา และก็การพาณิชย์ มีเพียงร้อยละ 3.2 2.6 และก็ 0.1 ตามลำดับ อีกทั้งขุนนางสมัยนั้นยังมีอคติต่อการรับเงินทุน และก็การให้สัมปทานกับต่างประเทศ ทำให้เงินทุนในสยามมีน้อยค่ะ สภาวะดังกล่าวทำให้สมาคมอนาคิสต์มองว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ยเป็นต้นเหตุ ความที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดการเล่นโขน เล่นละคร แล้วก็มีความใกล้ชิดกับเหล่ามหาดเล็กทำให้มหาดเล็กเป็นหน่วยราชการที่เติบโตรวดเร็วกว่าข้าราชการหน่วยอื่น แต่ละปีมีมหาดเล็กได้เลื่อนบรรดาศักดิ์มากกว่านายทหาร ข่าวการพระราชทานเงินถุงวันเกิดจำนวน100 ชั่งให้แก่เจ้าพญารามราคบทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้อย่างรุนแรงจากทหารว่า พระเจ้าแผ่นดินรักคนใช้มาก ให้เงินทีตั้ง100 ชั่งหมายความว่าอะไร พระเจ้าแผ่นดินเอาแต่เล่นโขนเอาเงินมาสร้างบ้านซื้อรถให้มหาดเล็ก ทำไมพระราชาองค์นี้จึงโปรดมหาดเล็กแต่ผู้หญิงไม่ชอบเลย นั่นคือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากเหล่าทหารที่คิดจะก่อการปฏิวัติรศ.130นะคะคุณผู้ฟัง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าทรงทราบดีว่าพระองค์ขาดความนิยมในหมู่ข้าราชการจึงทรงตั้งกองเสือป่าขึ้นในปีพ.ศ. 2454 เพื่อขยายเครือข่ายเข้าไปสู่ระบบราชการ เป็นการใช้ระบบอุปถัมภ์เพื่อให้กษัตริย์สามารถเชื่อมต่อกับข้าราชการโดยตรงโดยอ้างว่าเป็นกำลังหนุนให้กองทัพแต่เสือป่ากลับกลายเป็นสถาบันที่เบียดเบียนทั้งบทบาทและก็งบประมาณของกองทัพ การซ้อมรบระหว่างกองเสือป่ากับกองทัพก็หาได้เป็นการฝึกความชำนาญของการรบอย่างจริงจังไม่แถมในช่วงแรกอาวุธของกองเสือป่าก็ถึงกับต้องยืมจากกองทัพบก ต่อมาใช้เงินพระคลังข้างที่จัดซื้อ การเพิ่มขึ้นของเสือป่าได้แทรกแซงระบบราชการมีการเรียกข้าราชการที่เป็นสมาชิกเสือป่าไปซ้อมรบทำให้ขาดจากงานราชการปกติ หรือการใช้งบประมาณแผ่นดินมาอุดหนุนเสือป่าซึ่งเรื่องราวพวกนี้คุณผู้ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะเพราะบทความซึ่งเขียนโดยคนต่างกลุ่มก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันค่ะ คณะผู้ก่อการได้รวมตัวกันเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2454 ค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเริ่มแรกคณะจะมีอยู่ประมาณ 7 คนค่ะ มีการประชุมกันหลายครั้ง โดยคณะผู้ก่อการถือเอาวันที่ 1 เมษายนซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่สู่พ.ศ. 2455 และเป็นวันพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา จับฉลากกันว่าผู้ใดจะเป็นผู้ที่ลงมือลอบปลงพระชนค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งร้อยเอกหลวงศรีนาถโยธารักษ์หรือยุทธคงอยู่เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายดำเนินการในการนี้ค่ะ แต่หลวงศรีนาถโยธารักษ์เกิดความเกรงกลัวความผิดจึงนำความไปแจ้งหม่อมเจ้าพันประวัติผู้บังคับการกรมทหารช่างที่1รักษาพระองค์และก็พากันนำความไปแจ้งสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ความจึงทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ประทับอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม คณะดังกล่าวจึงถูกจับกุมทั้งหมด แล้วก็ถูกส่งตัวไปคุมขังที่คุกกองมหันตโทษ และได้รับพระราชทานอภัยโทษในพระราชพิธีฉัตรมงคลในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2467 กับคุณผู้ฟัง ซึ่งคณะรศ.130 หรือรศ. 130 นี่นะคะ เป็นกลุ่มปัญญาชนในยุคใหม่ที่จบจากโรงเรียนนายร้อยทหารบก ได้สั่งสมประสบการณ์และมีโอกาสได้รับการถ่ายทอดความรู้จากเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทำให้มีพื้นฐานการศึกษาดี มีโอกาสได้เรียนรู้จากตำราและก็ประสบการณ์จริง ในช่วงเวลาที่เหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้อุดมการณ์ชาตินิยมของทหารมืออาชีพที่ปลูกฝังการศึกษา ด้วยการสอนให้รักชาติบ้านเมือง ทหารที่เข้าโรงเรียนนายร้อยทหารบกจึงมีมาตรฐานสูงนายทหารบางนายที่ถูกจับกุมยังอยู่ในระหว่างการศึกษาเพิ่มเติม เช่นนายทหารบก10นายกำลังศึกษาในโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ส่วนผู้ไม่ได้จบโรงเรียนนายร้อยทหารบกก็เป็นผู้ที่มีพื้นฐานการศึกษาสูงเช่นกัน เช่นร้อยเอกขุนทวยหานพิทักษ์และพันตรีหลวงวิคเนศประสิทธิ์วิทย์ จบการศึกษาจากโรงเรียนแพทย์แล้วก็เป็นแพทย์ประจำโรงเรียนนายร้อยทหารบก ร้อยโทจรูญ ณ บางช้าง จบเนติบัณฑิต รับราชการเป็นนายทหารประจำกรมพระธรรมนูญ และเป็นครูสอนวิชาปืนกล ทั้งยังมีข้าราชการพลเรือนอีกหลายคนที่มีการศึกษาในระดับสูง เช่นนายอุทัยเทพอัสดิน ณ อยุธยา นายเสียงสุวงศ์หรือพญารามบัณฑิตสิทธิเสรณี นายน่วมทองอินหรือพนิษพจนาถ นายเปล่งดิษยบุตร หรือหลวงนายวิจารณ์ มาจากกระทรวงยุติธรรม และก็สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกฎหมายค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็ทราบกันแล้วว่าเป้าหมายของแผนการปฏิวัติของคณะรศ.130 นั้นนะคะ ต้องการให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยอมอยู่ภายใต้กฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญ เช่นเดียวกับประเทศญี่ปุ่น โดยวางแผนกันอีกว่าหากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงยินยอมก็จะดำเนินการทูลเชิญเจ้านายในพระราชวงศ์จักรีขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนแรกแห่งสาธารณรัฐไทย บรรดานายทหารบกคิดจะทูลเชิญสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเป็นประธานาธิบดี พวกทหารเรือก็คิดว่าควรจะทูลเชิญพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ การก่อกบฏดังกล่าวแม้ว่าจะไม่สำเร็จนะคะ ได้มีหนังสือพิมพ์ที่ออกไปในต่างประเทศเช่นอังกฤษและก็อเมริกาเสนอข่าวทหารก่อการปฏิวัติพาดหัวข่าวและก็เนื้อหาของข่าวแต่เพียงว่า มีนายทหารกลุ่มหนึ่งพร้อมด้วยพลเรือนคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองในเมืองสยามแต่ถูกทางการจับกุมไว้ได้หมด ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของสยามดูจะไม่ค่อยสบายใจนักที่ปรากฏข่าวดังกล่าวค่ะคุณผู้ฟัง สมเด็จกรมพระเทววงศ์วโรปการเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศจึงมีคำสั่งไปยังสถานทูตในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาว่าถ้ามีผู้สอบถามเรื่องทหารก่อการกบฏในกรุงเทพก็ให้ชี้แจงว่า ได้มีผู้วางแผนจะปลงพระชนม์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อจะสถาปนาระบบการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐขึ้นมา แต่กลุ่มผู้ก่อการถูกจับกุมเสียก่อนมีผู้ถูกจับกุมประมาณ60คน ส่วนใหญ่เป็นพวกนายทหารหนุ่มแต่ขณะนี้เหตุการณ์สงบเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรน่าหวั่นวิตก อันหนึ่งขอให้ทำความเข้าใจด้วยว่าการจับกุมครั้งนี้ไม่ใช่เพราะนายทหารหนุ่มมีความผิดเรื่องเรียกร้องรัฐธรรมนูญ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้มีน้ำพระทัยกว้างและทรงรักเสรีภาพทรงเข้าพระทัยในเรื่องของประชาธิปไตยแต่ที่ต้องจับกุมเพราะนายทหารกลุ่มนี้จะใช้วิธีการรุนแรงถึงขั้นทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชวินิจฉัยและพระบรมราชโองการพระราชทานอภัยโทษโดยละเว้นโทษประหารชีวิตแก่ผู้ก่อการด้วยทรงไม่มีจิตใจพยาบาทต่อผู้คิดประทุษร้ายต่อพระองค์และทรงเห็นว่าปัจจัยที่เป็นเหตุให้นายทหารกลุ่มนี้คบคิดเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองก็คือ สภาพการเกิดปัญหาการอุดตันในตำแหน่งที่มีอยู่อย่างจำกัดภายในกองทัพ ประกอบกับมีข้อได้เปรียบของเชื้อพระวงศ์ทำให้สามัญชนที่รับการศึกษาและก็เป็นข้าราชการเกิดความรู้สึกว่าถูกปิดกั้นอย่างไม่เป็นธรรม ประกอบกับการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีความใกล้ชิดกับข้าราชการมากขึ้นกว่าอดีตที่ผ่านมาส่งผลให้พระราชอำนาจลดน้อยลงเนื่องจากความใกล้ชิดมีผลทำให้ความรู้สึกที่ว่า พระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพหมดไป สาเหตุอีกส่วนหนึ่งได้แก่การเปิดเสรีทางความคิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยให้มีหนังสือพิมพ์ที่สามารถวิจารณ์ระบบการปกครองได้อย่างเสรีทำให้เกิดข้อวิจารณ์และก็ชี้ให้เห็นข้อบกพร่องของระบบการปกครองมากขึ้น ความไม่พอใจของทหารที่มีการจัดตั้งกองเสือป่าขึ้น และกรณีของการวิวาทระหว่างทหารกับมหาดเล็ก ทำให้ทหารที่รับการลงโทษเกิดความไม่พอใจ ประกอบกับความคิดเรื่องประชาธิปไตยและการจำกัดอำนาจของพระมหากษัตริย์เริ่มแพร่หลายในหมู่คนที่มีการศึกษาและนำไปสู่การรวมกลุ่มและการคิดล้มล้างระบบการปกครองในที่สุด สาเหตุต่างๆเหล่านี้จึงเกิดเหตุการณ์ร.ศ. 130 ขึ้นค่ะ ต่อมาเมื่อรัชกาลที่6ทรงหวั่นวิตกว่าอาจเกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกจึงได้มีกระแสพระราชดำรัสเกี่ยวกับการเมืองการปกครองหลายประการโดยพยายามชี้ให้เห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นยังไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในประเทศไทย คุณผู้ฟังจะเห็นว่าเรื่องของแนวคิดในการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองมีมานานแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่ไปศึกษาเล่าเรียนมาจากต่างประเทศ และเป็นกลุ่มที่มีการศึกษาในขั้นสูงในขณะนั้นนะคะคุณผู้ฟัง ข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้าและก็วิกิพีเดียค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ